วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ผมผมจะมาทำแพนเค้กครับ
ครับ เริ่มต้นที่การทำอะไรครับ บีบแป้งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แค่นี้พอครับ เปลี่ยนช่องได้ บีบครับ บีบ บีบ โอเค บีบเยอะๆเลยครับ ต้องรอยังไงครับ ถึงจะขึ้นได้
ให้สุก
ให้สุก โอเคครับ
อ้าวมีหางด้วย
อ่า มีหางด้วยแถมหางด้วยเหรอครับ แล้วเรามานี่นะครับ กับ
เอ้ย
เราต้องให้แป้งสุกก่อน รอบๆ ใช่ไหมครับ ให้มีฟองอากาศใช่ไหมครับ
เดี๋ยวกันนะ ขั้นตอนในตัว ปัดๆเลย
อ่า อันนี้ขั้นตอนสองครับ เราต้องรอดูแป้งสุก ใช่ไหมครับชี้ดิครับ
ขั้นตอนที่สอง
แป้งชี้ดิครับ สุกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ประมาณนี้ โอเค อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ได้แล้ว
อันนี้เริ่มได้แล้ว
อ่า จับเลยครับ
เฮ้ย
โอเคครับ
นิ่มมันเหมือนนิ่มเลยอ่ะว้าย
นิ่มครับ อันนี้ยังไม่ได้ ถ้าเกิดเราสุกแล้วเราก็กลับ
เริ่มสุกแล้ว
อ่า โอเคครับ
เฮ้ยเสียวเสียวเสียว เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่า ทีนี้เราก็ทา ทาเลยครับ
อืม
โอเคครับ ให้ทั่วๆ จะได้อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย โอเค อันนี้ก็รอเวลา โอเคครับ จะได้แล้วครับ พูดดิ
โอเคครับใช้ได้หมดแล้วครับ